ในนี้ได้นะคะ
น่ารัก
เนี่ยแล้วตัวสบู่ของเขานะคะ จะเป็นเนื้อเจลลี่
ขออนุญาตนะฮะ
นี่เลย
เจลลี่แบร์เลย
เฮ้ยมันเอามันนิ่มนะ
มันนิ่มมันนุ่ม
คือถูตรงไหนตรงนั้นจะนุ่ม เช่นศอกขาพับขาหนีบ หรือว่าบริเวณแก้มก้นน่ะนะคะ จริงๆจะเราพูดกันตรงๆ
ครับ อืม
แทรดเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วก็
อะไรนะฮะ
แทรดเข้าไป
Thread
หรือโปะโปะหน้างานเราก็ได้แล้วหน้างานเราเป็นนูนๆหรือเป็นเป็นรูปร่างแบนหรือยังไงก็โปะหน้างานไป
อืม ขายกี่บาทครับคำเมื่อกี้ขายกี่บาทลิขสิทธิ์ Thread
แทรด <laughs> มีไหมภาษาอีสานแทรดมีไหม
ซื้อได้ไหม ไม่
อีสานมีภาษาแทรด
ไม่ไม่รู้ว่า Thread คืออะไรอีสาน
ก็คือหมายความว่าแทรดเข้าไปให้ให้มันผลุบเข้าไปในนั้น
อ๋
เ
บิ๊ก
อ
ออ
บิ๊กเชื่อไหมถ้าบิ๊กพอกไว้เรื่อยๆนะ มือบิ๊กจะขาวขึ้นอุ้ยห้ามพูดคำว่าขาวมันจะสว่างขึ้น
ใช่ เราพูดแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> ลืม ค่ะลืมตัว
I love you น
ใช
I love you
ะ
่
TikTok เอ่อหลุดปากค่ะ
เออ
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสบู่ เอ้ยไม่ใช่ในสบู่มันจะมีตัวสเต็มเซลล์กุหลาบมีน้ำนมฮอกไกโดมีผงไข่มุก
อืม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  ครับผม
มีว่านหางจระเข้นะคะ แล้วที่สำคัญเขาจะมีกรด
อืม
lactic acid มันก็เลยสามารถใช้กับตรงนั้นได้ ทั้ง
ใช่มัน
ก็คือ
ผู้ชายทั้งผู้หญิง
มันอ่อนนุ่ม
น้องๆเหรอน้องน้อย
น้อง
น้องๆน้อง
น้องน้อยเหรอ
ก็คือ
สาวน้องชาย
ด้วยความที่มันอ่อนนุ่มพี่ย่าบอกว่ามันใช้กับตรงนั้นได้พี่ทาหน้าด้วย เพราะตรงนั้นมันอ่อนนุ่มกว่าหน้าเราอีกนะบิ๊ก
ครับ
ถูก
แล้วถ้าเราโปะตรงนั้นนะคะ ใช้ใช้บ่อยๆ ครั้งเข้าเนี่ย อ่ะดิจะพูดให้เห็นภาพ
อืม
ถ้าเราเข้าโรงหนังมันมืดใช่ป่ะ ถ้าเราถอดเกงมา มันจะวาวออกมาเลย
สว่าง
พี่เกลือ
มันจะสว่าง
พี่เกลือ
คุณ
จริง เพื่อนพี่อ่ะเขามารีวิว
พี่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ไม่พอขายนะคุณอ้นทำให้แบบว่าสินค้าพอขายเกิดอะไรทำไงดีอะโรงงานอะเห็น
ดิฉัน
เป็นการพูดที่เห็นภาพและปลอดภัย
มันแทรดออกมา ดิฉันแนะนำ เอฟ ซี ว่าเวลาตอนกลางคืนน่ะขับรถผ่านตำรวจที่ให้เป่าอ่ะ
อ่า
อืม
ขอให้ได้แทรดออกมาที่เราใช้ใช้ออลไว้แล้วอ่ะ มันจะสว่างวาบแล้วก็ตำรวจแสบตาแล้วจะปล่อยเรา
อ่าฮะ
จริงมันสว่างจริงเพื่อนพี่อ่ะเขามารีวิวเขา
ตายละ
เข้าใจไหม
บอกว่า
พรุ่งนี้โรงงานต้องผลิตเพิ่มนะครับ
อือหือ
เขาบอกว่าเธอเธอ
แทรด
แทรด
ของฉันมันสว่างขึ้น
จริงมี
สว่างขึ้นจะเปิดให้ดูแล้วก็เอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่าไหมเออ
ก็ไม่ต้องดูไงบิ๊ก ถึงแม้ว่าเราจะมีเหมือนกันแต่ว่าบางคนมันก็ layer บางคนมันก็ layer
ขอได้ชื่อหน่อยได้ไหมฮะ
ทิชชู่ไหมคะขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
ทิชชู่ได้สิจ๊ะ
นี่แต่ว่ามันนิ่มดีนะพี่
มันนุ่มแล้วมันก็จะมีความสว่างจริงๆ
หอม
แล้วแล้วแล้วตรงเข่าอ่ะ
เนาะ
ตรงเข่าที่แบบมีรอยรอยแตกรอยด้าน
เออค่ะบิ๊ก
ข้อพับ
ข้อพับ